ไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะ โอเคขอบคุณพี่รุจครับขอบคุณ อีกตัวหนึ่งอ่ะ ให้เราเหรอ <laughs> ว่าแล้วว่าบางงานที่ต้องได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไป ขอบคุณครับ โอเคขอบพระคุณมากครับขอบคุณคุณปริญญามากครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปร่วมกันหน่อยดีกว่ากับ วี ไอ พี ใช่ไหมอ่าเชิญคุณปริญญาเลยครับ มาเชิญพี่รุจครับ ผมด้วยอ่าผมถือ เขินจุง ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณปริญญามากๆครับขอบคุณครับ อ่ะแล้วก็สุดท้ายของสุดท้ายทีหนึ่งฮะ
ชอบคนไหน
เดี๋ยวเรา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหลังไมค์นะหลังไมค์หลังไมค์
เดี๋ยวเราไปคุยกันข้างหลังเดี๋ยวเราไปคุยกัน
<laughs> บ้าแล้ว
อ่ะสุดท้ายจริงๆคืออยากให้พี่รุจถ่ายรูปกับแฟนคลับสักหน่อยดีกว่า
อ่ะครับ
ทั้งหมดเลยถ่ายยังไงดีล่ะ ขึ้นมาบนเวทีคงไม่ไหวมั้ง
ทางไงอ่ะ
หรือไหว ขึ้นมาบนเวทีเหรอ ข้างล่างดีกว่า
ตรงไหนดีฮะตรงเดิมอ่ะที่เดิม
นะ ตรงเดิมที่เดิมก็ได้เนาะ เรามาดูความโรยราระหว่างการตอนเริ่มงานกับตอนนี้กันว่าความโรยราแตกต่างกัน
ได้